อันนี้จะเป็นสินค้าทั้งหมดนะครับ ในกล่องกรองนะครับ จะลองเทสตัวพัดลมก่อนนะครับ พัดลมตัวแรกก็ไม่มีชำรุดเสียหายนะครับสภาพดีเลยแล้วตัวสินค้านะครับ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับตัวแรก ตัวที่สองนะครับ ก็ไม่มีชำรุดเสียหายเหมือนกันนะครับไม่มี รอยแตกของตัวสินค้านะครับ โอเค ลองเทสสินค้านะครับ ตัวที่สองก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ต่อไปพัดลมตัวที่สามนะครับ ตัวที่สามก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ต่อไปพัดลมตัวที่สี่ เราสินค้าก็ไม่มีชำรุดเสียหายนะครับตัวที่สี่ต่อไปพัดลมตัวสุดท้ายนะครับ พัดลมทั้ง5ตัวก็สภาพดีนะครับใช้งานได้ปกติทุกตัวเลยต่อไปตัวกล่องกรองนะครับ โอเคอยู่ครบถ้วนนะครับแผ่นกรอง แล้วตัวกล่องกรองก็ไม่มีรอยบุบนะครับ ไม่มีบุบของตัวสินค้านะครับ โอเค ไปตัวที่สองนะครับ โอเค แผ่นกรองก็3ชั้นครบถ้วนนะครับ สินค้าก็ไม่มีบุบนะครับ โอเค ต่อไปจะเป็นอีก3ตัวที่3นะครับ นี่นะครับแผ่นกรอง3ชั้นครบถ้วนนะครับ แล้วสินค้าก็ไม่มีชำรุดเสียหายครับต่อไปตัวที่4ครบถ้วนนะครับแผ่นกรอง เช็คตัวที่4เรียบร้อยต่อไปตัวสุดท้ายนะครับ โอเค3ชั้นครบถ้วน โอเคครับ กล่องกรองทั้ง 5 ตัวก็ไม่มีชำรุดเสียหายนะครับ สภาพดีทั้งหมด ตรวจเช็คสินค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมจัดส่งครับ